ตามประเพณีว่าขึ้นจากนรกมารับบุญ ใช่หรือไม่ใช่ผู้หูดีตาดีรู้ ใช่หรือไม่ใช่ผู้หูหนวกตาบอดไม่รู้ไม่เห็น ตำราก็มี การรู้การเห็นก็มี จะบอกว่าวันนี้เป็นประเพณี แต่ก็เป็นประเพณีที่ดี ประเพณีในการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่ประเพณีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ใช่ประเพณีกินเหล้าเมาสุรา ไม่ใช่ประเพณีผิดลูกผิดผัวผิดมัวผิดผัวผิดเมียกัน ไม่ใช่ประเพณีที่โกหกหลอกลวงลักชิงปล้นสะดมต่างๆเป็นประเพณีที่รวมตัวกันสร้างบุญสร้างกุศล ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศล ทำใจให้ชุ่มเย็น เมื่อใจมันชุ่มเย็นมันก็เป็นบุญเป็นกุศลใจมันเร่าร้อนก็เป็นบาปอกุศล แต่เหนือความเร่าร้อนและเหนือความเย็นที่เป็นบุญและบาปล่ะ มีนะมีไหมล่ะมี จิตอรหันต์ สถานที่ที่มีความสุขที่สุดมีไหมล่ะมี เมืองพระนิพพาน อรหันต์เท่านั้นที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ไม่งั้นไม่มี งั้นถ้าผู้ที่สั่งสมอบรมบารมีมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ย่อมที่จะเดินทางไปถึงเมืองพระนิพพานไม่สงสัย ยกเว้น ผู้ที่ยังไม่ได้สร้างบุญบารมีที่สมบูรณ์บริบูรณ์ งั้นวันนี้